สวัสดีค่ะ อู่ไพเลิศการช่าง วันนี้เราจะมารีวิวรถเกี่ยวข้าวนวดคอรวงเก่าญี่ปุ่นเช็คพร้อมใช้ อิเซกิ 559 เครื่องยนต์ดีเซล 4 สูบ 59 แรงม้า 2,850 ซีซี ถังน้ำมันจุ 50 ลิตร ตัวรถหนัก 2.9 ตัน หัวเกี่ยว 5 แถวกว้าง 180 เซนติเมตร ความจุถังอุ้มข้าว 1,500 ลิตร ขับเคลื่อนด้วยระบบไฮดรอลิก 3 เกียร์ มีระบบมอนโรเอียงตัวซ้ายขวาและขึ้นลง มีระบบเลี้ยวสลับล้อ ความสูงต้นข้าวที่เหมาะสม 60-150 เซนติเมตร
ระบบ มอนโล เอียงตัว ใช้งานได้นะครับปกติ ท่อข้าวนะครับ ขึ้นลงออโต้ได้ ยืดออกนะยืดออกได้นะครับ เมตรหนึ่ง หมุนสุดไปได้ถึงด้านหลัง ยืดออก เวลาปล่อยข้าวต้องยืดออกให้สุดนะครับ ใบเกี่ยวมันซ้อนสองชั้นนะครับตอนหด ปลายท่อก็หมุนลงมาแล้วก็ปล่อย มีข้าวค้างท่ออยู่นิดหน่อยนะครับ เพราะว่าลองปั่นข้าวกันเมื่อวาน พอออโต้คือกดปุ่มเดียวมันจะเก็บเองทั้งหมดเลยนะครับกดทีเดียว ท่อมันจะหดเองเลยนะครับ แล้วมันจะวิ่งกลับมาเอง ไฟติด ครับไฟหน้าไฟท่อ ไฟเลี้ยว ไฟเลี้ยว หย่อนน้ำมัน เดี๋ยวดูหยอดน้ำมันนะครับ ไหลลงมาแล้วนะครับ โอเค ไปที่โซ่ เปียกนะครับ เปียกแล้วนะครับ ตัวนี้ ตัวปรับคอรวงนะครับ เอาลงคือข้าวยาวเอาขึ้นคือข้าวสั้นนะครับ โอเค สับฟาง ตัวนี้สับฟาง อันนี้ปล่อยฟางยาวอยู่นะครับปล่อยฟางยาว สับ ถ้าแบบนี้สับฟาง ปล่อยฟางยาว สับโอเคใช้ได้ สลับล้อ อันนี้เลี้ยวสลับล้อได้นะครับ โอเค
สามารถเกี่ยวข้าวล้มที่ไม่จมน้ำได้
ย่อยฟางละเอียดหรือปล่อยฟางยาวก็ได้ มีระบบหยอดน้ำมันหล่อลื่นอัตโนมัติรอบคัน ท่อปล่อยข้าวสามารถยืดออกได้ เช็คพร้อมใช้ จัดส่งฟรีทั่วประเทศ
ลูกค้าท่านใดสนใจสามารถเข้ามาเยี่ยมชมสินค้าที่ไพเลิศการช่างได้เลยค่ะ อู่ไพเลิศการช่างตั้งอยู่ที่อำเภออู่ทอง จังหวัดสุพรรณบุรี ติดถนนใหญ่ฝั่งตรงข้ามโรงพยาบาลอู่ทอง สนใจสอบถามเพิ่มเติมโทร 081-651-0300
และอย่าลืมกดติดตามช่องอู่ไพเลิศการช่าง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ที่เราจะนำมาอัปเดตให้ชมเป็นประจำ
ถอนรถ
สนใจสอบถามเพิ่มเติมโทร 081-651-0300
และอย่าลืมกดติดตามช่องอู่ไพเลิศการช่าง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ที่เราจะนำมาอัปเดตให้ชมเป็นประจำ สำหรับวันนี้ขอบคุณที่รับชมสวัสดีครับ